จะขอเอ่ยประวัติเนชัดเรื่องเพลงเรื่องหลวงปู่แหวนให้ฟังสักหน่อยท่านอยู่วัดดอยแม่ปัง
ผมขอสวัสดีเอฟ ซีของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยกว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในช่วงเบรกสำคัญและเป็นมหามงคลผมเรียกว่าเป็นมหามงคล
ไม่มีข้อคอรหาท่านเป็นพระอรหันต์ขอน้อมหัตนมัสการไหว้ท่านพ่อ
มากๆสำหรับเบรกนี้ของเอฟซี นะครับผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญขององค์บุรพาจารย์
อรหัง
ลำดับต้นของเมืองไทยนะครับ
พ่อ อรหังไม่มีทางจะระเหยจิตใจก็ไม่เคย
ในสายพระกรรมฐานองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตเถระนะครับ นั่นคือเหรียญองค์หลวงปู่แหวนสุจินโน
ทูราหอ
วัดดอยแม่ปรังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
เช่นพระธรรมกถึกก็ยังหาลายเทศในหลวงพระองค์ทรงเสด็จ
ซึ่งเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับหลังภปรนะครับปีสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่งลึกมากๆ
ไปเยี่ยมท่านนั้นหลายที
และคมชัดยิ่งผมขยายเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็น
เป็นองค์เหนียวองค์แน่นหลวงปู่แหวนนะ
บุญบารมีขององค์
องค์นี้พี่น้องที่นั่งคอยฟังตำนานของท่านอีกองค์
บุรพาจารย์องค์เกจินะครับที่เป็น ลำดับต้นของเมืองไทยนั่นคือองค์หลวงปู่แหวนสุจินโน พระ นะครับอรหันต์นะครับ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
เนอ
เป็นทั้งพระสุปฏิปันโนนะครับ และท่าน